ผมเห็นบางช่องนับถอยหลังว่ะไอ้ยุบสภาเนี่ย31มก
เรื่อง อ๋อ
ช่องอะไรนะช่อง8
รา
ผ่านไปกี่วันละ
หรือช่องอะไรสักอย่างเนี่ย
ผ่านไป
ผมเห็นบางช่องขึ้นเป็น 107
10วันยัง
อ่า
10 วันพอดีผ่านไป10วันพอดี
108 เหรอเออนับถอยหลังกันแล้วอ่ะ
เออ ก็เหลือ110วันเหลือ 110 วัน
<laughs> กดดันนะเนี่ย
ก็สนุกดีนะ
เออเพลินดีประเทศไทยเรา
จะได้รู้ว่า10วันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
อ่านะ
แล้ว10วันนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของไทยกัมพูชา
อ่าแน่นอน
เรื่องใหญ่เลยวันนี้วันที่ 10แล้ว
นะคะ
ใช่
ต้อง
วันนี้วันที่10
ต้องอะไรต้องจัดการผลักดันแล้วใช่ไหม
คือวันนี้มันคือวัน deadline ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นคำพูดที่น่าจะผู้ว่าหรือเปล่าเป็นคน
deadline ของใคร
ผู้ว่าพูด
พูด
เออซึ่งผู้ว่าก็ไม่ได้ใช้คำว่า
ผู้ว่าเป็นคนพูด
deadline ด้วยถูกไหม
บอกให้เวลาถึงวันที่10 นะคะในความหมายถึงวันที่10ก็คือ
อ่า จะใช้กฎหมาย
ถ้าคุณไม่ทำอะไรเนี่ย มันก็จะต้องมี การทำอะไรบางอย่างจากประเทศไทย ซึ่งวันนี้มันก็มีเกิดขึ้นนะ
อืม
ก็มี ในส่วนของความเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคงของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตำรวจป่าไม้ตำรวจ
มีการกู้ระเบิด
ปราบปรามชุมชนแต่วันนี้ภาพที่เห็นชัดก็คือการเข้าไปในพื้นที่ที่มีระเบิดวางคือตาควายใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
ก็คือการเก็บกู้วันนี้ที่เราเห็นภาพวันนี้
อืม
ว่ามีการขยับทำก็คือการเก็บกู้ระเบิด
แต่คงไม่ไปไล่มวลชนวันนี้นะผมว่า
นะคะ แต่เรื่องของการปะทะเนี่ย
อย่าง
ไม่มี แต่ว่าในส่วนของฝั่งหนองจานก็มีภาพของประชาชน
เออ ฝ่าย
พลเมืองในพื้นที่อ่ะ
ฝ่ายไทยนี่แหละ
แล้วก็ของเราเองก็ตรึงเผชิญกันข้างหน้ากันอยู่มองเห็นกันอยู่ก็มีการแบบใช้กล้องมือถือเก็บภาพกันมีทหารประปรายในพื้นที่ของ
อืม เห็น เห็นมี เออ
อืม
หนองจานที่เก็บภาพ
มีคุณกันจอมพลังหรือยัง
ใช่
ระดมตู้คอนเทนเนอร์ไปวางอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออ แล้วตอนยกเข้าแล้วยกออกทำไงอ่ะ <laughs> นะ
<laughs> ต้องยกออกด้วย
ต้องยกออกด้วย
เขาก็วางเผื่อ
ค่ะ
อืม
เอาไว้ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์บานปลายไปสู่การปะทะมันก็สามารถเป็นบังเกอร์ได้
ใช่แต่ปัญหาเรื่องนี้คือเกิดคือตอนนี้เท่าที่เรามอนิเตอร์ข่าวจาก
ใช่ไหม
Facebook กองทัพก็ฝั่งกัมพูชาเขาก็ขนมาหมดเลยนะ พระมั่งเด็กมั่งคนชรามั่ง
อืมขนมาเพิ่มเงี้ยเหรอ
เกิดไปตีมาในยุ่งเลยนะ
อื
เออ
มแต่ว่าคือเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านไปจากการตั้งคำถามเรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางหน่วยงานความมั่นคงเขาได้มีการตระเตรียมสเต็ป
ครับ
แล้ว
จากเบาไป
เขามี
ว่าถ้าเกิดว่าจะทำอะไรจะต้องไป
หาหนัก
แผนเป็นขั้นบันได
ยังไงเพราะว่า อันนี้ก็เป็นนโยบายที่ทางนายกก็ให้ไว้ตั้งแต่ประชุมสมชคราวที่แล้ว
ครับผม
ว่าทำอะไรก็ต้องถูกต้อง
ใช
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่า
่
ท่านนายกเองหรือสมชเองเนี่ยมีหลายมิติที่จะต้องดูแล
ใช
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องว่าให้คนออกจากตรงนี้ไปแต่คือ่ว่าการเศรษฐกิจจะยังไงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งไทยอาเซียนสหรัฐจีน
่ ใช
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือต้องตระเตรียมว่าโอเคอุดช่องโหว่ทุกๆช่อง
เตรียมความพร้อมนั่นแหละ
อืม
คือตอนนี้ในเขตพื้นที่ชายแดนเราอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นกฎหมายใหญ่ที่ฝ่ายความมั่นคงน่ะเขาตรึงเขาดูแลตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่า
อันนี้ต้องให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงว่าคำว่ากฎอัยการศึกอ่ะบางทีคนคิดว่า
อ่าฮะ
พอมีกฎอัยการศึกตรงไหนแล้วรัฐบาลไม่เกี่ยวข้องแล้วไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
กฎอัยการศึกเนี่ยเป็นกฎหมายพิเศษที่ให้ไว้เพื่อให้ทหารจัดการพื้นที่ตรงนั้นได้อย่างลัดขั้นตอนได้อย่าง
อ่าฮะ
ครับ
เช่น
อ่าฮะ
เวลาที่ปกติถ้าเกิดว่าเขาสงสัยใครแล้วจะเอาตัวมาสอบเนี่ยมันจะต้องมีหมายหรือถ้าจะค้นบ้านใครต้องมีหมายใช่ไหม
อืม อืมอืมแต่
แต่ภายใต้กฎอัยการศึกเนี่ยสงสัยสามารถค้นได้เลย
ได้เลยใช่
หรือว่าอยากจะเรียกตัวใครมาสอบแล้วเก็บตัวไว้สัก7วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีข้อยกเว้นให้เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เข้าใจคำว่ากฎอัยการศึก
อ่าอ่า ก็ถือว่าเป็นร่มใหญ่ในการควบคุมสถานการณ์แต่ว่า
เป็นใช่เป็นกฎหมายที่ทำให้ทำงานง่าย
ใน แต่ว่าในการควบคุมของแต่ละจุดแต่ละพื้นที่อย่างที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาบอกใช่ไหมคุณอะไรนะพระนเรศวรนะเขาก็พูดเลยว่า คือบางที
ฮะ
คุณเดี๋ยว
ประชาชน
ครับ
ชื่ออะไรนะ
อะไรสวัสดีวันชนะ
หมอเบิร์ตอะไรนะ
วัน วันชนะ
เสเบิร์ตป่ะ
พลตรีวันชนะสวัสดี
สวัสดี
โอเค
แกเป็นพลตรีหรือพลโทไม่แน่ใจอ่ะ
เออตก
ค่ะ
ครับเป็นนาย
โอเค
คนโทร
ท่านก็
พลแหละ
ไปแล้วกัน
มาบอกเหมือนกันว่าอย่างบางคนเขาบอกว่าน้องจานทำไมทหารไม่ลุยไม่ทำ
เออ
คือต้องเข้าใจว่าฝั่งเขมรนะเขาใช้โล่มนุษย์
ครับ
เพราะฉะนั้นทหารเนี่ยจะไม่ไปรบกับคนพลเมืองทั่วไปจุดที่ทหารจะไปเผชิญได้คือจุดที่เขามีทหารอยู่
อืม อือฮึ
ก็คืออย่างฝั่งตาเมือนทมตาควาย
ครับ
อะไรเหล่านี้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยคือทหารเนี่ยเข้าไปปะทะได้ซึ่งตอนนี้เขาก็เรื่องกอบกู้ระเบิดแล้วทีนี้
อืม
ระหว่างการกอบกู้ถ้าฝั่งนู้นเขามีปฏิกิริยายิงปืนยิงอะไรขึ้นมา
ก็ตอบโต้กันได้
ทางนี้ก็พร้อมแต่เราต้องไม่ได้เป็นฝ่ายที่ไปเปิดอะไรทำให้เราอ่ะเสียเปรียบแต่น้องจานเนี่ย
อา ครับ คือเราทำได้มากที่สุดก็ได้แค่เอาคฝเข้าควบคุมฝูงชน
ใช่แต่น้องจานสระแก้วน้องย่าแก้วเนี่ยเราให้ทหารเนี่ยไปเปิดไม่ได้เขาก็เลยใช้พรบป่าไม้ซึ่งก็จะเป็นตำรวจป่าไม้พรบ
เออ ครับ
อืม
ควบคุมฝูงชนหรือแบบอาสาสมัครในพื้นที่นะคะ
อืม ก็เป็นตำรวจ
เข้าไปเป็นคนที่จะต้องผลักดัน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับการ จ้องตากันอยู่นะเขาเล่นเกมจ้องตากันอยู่ใครจะอึดใครจะอดทนกว่ากัน
ระหว่างฝ่ายเรากับฝ่ายนู้น
ใช่ใช่
เออ
ใครเปิดก่อนใครขยับยังไงก่อน
เดี๋ยวก็ผ่านพ้นวันนี้ไปแบบนี้แหละ
ใช่
เออค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีอะไรหรอก
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีพัฒนาการที่สำคัญก็คือมีประชุมสมช
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็มีการสื่อสารที่ชัดเจนว่าเราจะ
บิ๊กเล็กว่าไงบ้าง
ค่ะ
มีท่าทีกับสหรัฐยังไง
อายังไงยังไงท่าที
นะคะ โอเคอย่างสมชเนี่ยก็คนที่ออกมาให้ข่าวหลังการประชุมคนที่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานคือท่านนายกนะคะท่านนายกก็มอบหมายให้คุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมชเนี่ยออกมาแถลงผลการประชุม
อืม ครับ
บอกว่าที่ประชุมได้ติดตามสถานการณ์โดยรวมโดยย้ำ4จุดยืนก็คือสิ่งที่ตกลงกันไว้ในที่ประชุม
ครับ
GBC เมื่อ10กันยายนนะคะ
มีอะไรบ้างฮะ
มีเรื่องถอนอาวุธหนักนะคะมีเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดมีเรื่องการร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็การบริหารจัดการชายแดนที่มีปัญหาในด้วยกลไก
ครับผม อือฮึ อืม ครับ
อืมอืม
ทวิภาคีเนี่ยนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเรื่องที่ว่า กองทัพบกเสนอว่าจะบริหารจัดการบ้านหนองจานและบ้านหนองแก้วซึ่งอาจรวมถึงการผลักดันคนออกจากพื้นที่เนี่ยคุณฉัตรชัยบอกว่าการประชุมครั้งนี้เป็นเพียงการติดตามสถานการณ์โดยรวมไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนั้น โดยพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการของฝ่ายทหาร ซึ่งฝ่ายทหารก็จะเป็นผู้พิจารณาเองนะคะ วันนี้ไม่ได้แบบว่าพิจารณาเรื่องในพื้นที่เป็นการเฉพาะ
ครับ
ส่วนกฎหมายเพื่อการจัดระเบียบหรือการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยที่ทางผบ.เหล่าทัพพิจารณาอยู่ ทางเลขาสมช.ย้ำว่าที่ประชุมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดถึงขั้นตอนนั้นนะคะ
อืม
มองว่าก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่วันนี้ย้ำ4ข้อหลักอันนี้ ซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านนายกอนุทินได้ออกมาให้ข่าวว่าเป็นแนวคำตอบของเรากับประธานาธิบดีสหรัฐเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
คือประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมีการส่งจดหมายถึงท่านนายก ซึ่งไม่เผยแพร่นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าเป็นจดหมายที่เหมือนกับว่าปูทางไว้ก่อนที่จะเจอกันที่มาเลเซียเนี่ย
ครับ ช่วงปลายเดือนนี้
อืม
ใช่
ก็คือจุดประสงค์
อา
ก็อยากจะให้
คือ อา
มันมีพัฒนาการด้าน
ใช
สันติภาพมันก็มีรายละเอียดของมันแหละนะ
ครั่บ
แต่ท่านนายกก็ตอบว่า เรากับ ข้อหนึ่งขอบคุณที่มาแสดงความยินดี แล้วก็ขอบคุณที่ห่วงใย
อืม
แต่สองคือเรากับกัมพูชามีกลไกทวิภาคีกันอยู่แล้ว
ครับ เออ
อืมอืม
นะจ๊ะอันนะจ๊ะโอเติมเอง
ก็คือ JBC GBC
แล้วล่าสุดก็คือใช่ล่าสุดก็คือเราก็มีข้อตกลงในจากการประชุมล่าสุดก็คือย้ำ 4ข้อนี้
สี่ข้อ อืม
ครับ
สังเกตนะ ย้ำแค่4ข้อจริงๆมี 5นะ
อืม
แต่เราย้ำ4ก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่า ก็เดี๋ยวพอก็ไปเจอกันที่มาเลเซียก็ค่อยคุยกันต่อได้
อืม
แต่ว่า แนวทางของท่านนายกก็คือว่าเป็นการบอกว่าอย่ามายุ่งนั่นแหละ
อืม
อืม
เพราะบอกว่าเรามีทวิภาคีอยู่
ใช่ๆ
แล้วเราก็ได้คุยกันถึงขั้นนี้แล้วนะ อันนี้แค่เล่าให้ฟัง
อืมก็คือเหมือนกับว่าโอเคขอบคุณที่
ส่วนที่ห่วงใยเนี่ยขอบคุณ
เห็นด้วยนะกับการที่แบบว่าผู้นำ มหาอำนาจอย่างอเมริกาเนี่ยอยากที่จะนำพาให้ทุกคนที่กำลังมีปัญหากันไปสู่ของเส้นทางสันติภาพไทยเองก็ต้องการจุดนั้นแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สองประเทศเนี่ยต้องคุยกันซึ่งเราก็มี
ค่ะ อืม อืม
ข้อตกลงในเรื่องของเงื่อนไขที่จะต้องคุยกันพูดง่ายวันนี้เนี่ยไทยก็ยื่นเงื่อนไขให้อยู่แล้วว่า คุณก็ทำได้4ข้อที่เราบอกเนี่ย
อือฮึ
อืม
ทำแค่เนี้ยมันก็จะนำไปสู่การที่ไปพูดคุยเรื่องข้อตกลงสันติภาพได้อยู่แล้วก็คืออย่างแรกก็คือวันนี้กัมพูชาอยู่ๆจะมาบอกว่า ไม่คุยจะคุย JBC เลยเนี่ยไม่ได้
อืม
อยู่ๆจะแบบจะผลักไปให้คุย JBC เลยไม่ได้ระดับขั้นมันต้องไปคุย GBC ให้จบก่อน
คือว่า
ครับ
คุณต้องทำตามเงื่อนไขได้ก่อนมันถึงจะไปถึงตรงนั้น
JBC เนี่ย คือมันมีรายละเอียดงี้
อืม
ตอนไปประชุม GBC วันที่ 10 กันยา ไอ้รายละเอียดของข้อตกลงข้อที่ 4 เนี่ย
อืม
มันคือเรื่องบ้านหนองจาน
อือฮึ
แล้วตอนที่คุยตรงนั้นเนี่ย มีการ บันทึกไว้ชัดเจน ว่าจะแก้ปัญหาบ้านหนองจานโดยให้ JBC มาเคลียร์เรื่องเขตแดนก่อน
อืม อืม
อันนี้เป็นข้ออ้างของเขาที่ทำให้เขายังไม่ได้ขยับอะไร
อือฮึ อาใช่ใช่
ดังนั้นทางไทยก็ต้องเคลียร์กันเองเหมือนกัน ว่าเฮ้ย รัฐมนตรีกลาโหมไปพูดอย่างนี้ แล้วหน้างานจะยังไงแต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามันเหมือนข้อต่อหนึ่งมันหายไป
อืม
คือระหว่างท่านรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ไปสู่การปฏิบัติในระดับแม่ทัพภาคเนี่ย
อืม
ทำไมมันไม่ค่อยตรงกัน อันนี้ก็คือโจทย์ที่ทางสมช.เขาก็มาเคลียร์โดยการยันไว้ก่อนนั่นแหละ ว่า
อืม
อืม
เราเอาสี่เรื่องนี้นะ แล้วก็ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไร
อืมใช
อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันแบบรุนแรง
่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ขยับเลย มันก็เป็นการเดินไปตามสเต็ป
อืม คือสิ่งที่นายกอนุทินพูดเนี่ยคือต้องบอกว่าพอเราไปส่องดูจากการแสดงความเห็นนะก็ได้รับคำชมนะ ชื่นชมว่าเป็นการแสดงท่าทีที่มีชั้นเชิง มีชั้นเชิงเลยไม่ได้ปฏิเสธคำว่าสันติภาพ
ค่ะ
เราทุกคนต้องการให้เห็นอย่างนั้นยืนยันว่าเราต้องการสันติภาพแต่ ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมันมีข้อตกลงมันมีเงื่อนไขอยู่แล้วงั้นก็เลยได้รับคำชมว่าเป็นการแสดงท่าทีที่แบบเฮ้ยมีชั้นเชิงว่าเราไม่ได้อ่อนข้อแต่เราคือคนคุมเกมต่างหาก
ค่ะ ใช่ ใช่
การแสดงท่าทีของคุณอนุทินครั้งนี้
ใช่ นี่แหละคนคุมเกมตัวจริง
ครับ นี่ไงล่ะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นประโยชน์ของการที่ยังมี
เออ
MOU ไว้ยันอยู่ด้วยนะ
อืมอืม
ครับ
เพราะมันคือกลไกทวิภาคีที่ท่านใช้พูดถึงกับประธานาธิบดีสหรัฐนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
ว่าเรายังมีทวิภาคีกันอยู่ เพราะฉะนั้นขอบคุณมากที่ห่วงใย
อ๋อนี่คุณค่าของ
อืม
MOU มันเริ่มปรากฏแล้ว
เอาจริงๆมันก็มีของมันมาแล้วล่ะ แต่เรื่องนี้ก็
อา
คุยกันไปเยอะละ
มันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกแล้วครับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะคือถ้าเราดูตามในโซเชียลคนก็ตีเลยตีกัมพูชาเลยบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ย
<chuckles>
อืม
ความจริงมันทำไม่ได้อะเนาะ
คือวันนี้กัมพูชายังคือด้านนอกในขณะที่การข่าวหรือการทูตของเขาเนี่ยเขายังพยายามจะไปพูดถึงขั้นว่าวันก่อนดิฉันฟังอาจารย์อะไร
อา
Human Rights Watch อ่ะ
อาจารย์สุนัยผาสุข
อาจารย์สุนัย
อืม
อาจารย์สุนัยผาสุขท่านบอกว่าผมไปเจอเนี่ย ที่เป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นสมาคมเหรอหรือเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ระหว่างประเทศเหล่านี้เขาก็บอกว่า ก็เป็นเพื่อนกันกับเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าในโต๊ะของการพูดคุยอันนึงเนี่ยมันก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนกัมพูชา
ครับ
แล้วก็มีบทบาทอยู่ใน องค์กรทูต
อืม
ไปพูดในลักษณะว่าเหมือนพยายามที่จะปั่นปล่อยข่าวไปในโต๊ะนานาประเทศว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยพยายามจะทำให้ ปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นฉนวนกาซา
อืมมันก็รุนแรง
แล้วก็ใช้
อ๋อ
ไปนะ
คำว่า ประเทศไทยหรือฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยวันนี้ เรียกได้เลยว่าคืออิสราเอลแห่งเอเชียหรือแต่ละคำที่เขาเรียกประเทศไทยก็บอกโอ้โห
เฮ้ย
เวอร์
ใช้คำที่แบบว่าไปปั่นลักษณะนี้แต่ว่า
เออ
อาจารย์สุนัยบอกว่าแต่
นานาชาติเขาก็น่ารับฟังนะ
นานาชาติเขาไม่ซื้อเลยนะไอการ
เขา
เออ
ปั่นอันนี้ใช่
ไม่ซื้อหรอก มันจะเหมือนกับว่าบอกว่า
คือเล่นใหญ่อ่ะ
มันจะคล้ายๆกับบอกคนทำรัฐประหารในเมืองไทยว่าเลวร้ายเท่าฮิตเลอร์อะไรเงี้ย เข้าใจไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นนี่คือความพยายามยังมีความพยายามในการจะทำอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็อวย
ค่ะ
สหรัฐเต็มที่อวยทรัมป์เต็มที่นั่น
อืม
อ๋อ
แหละนะเราได้เห็นความ
อืมทรัมป์ก็เป็นคนบ้ายอซะด้วย
นะเจ้าเล่ห์กับกลอกของเขมรใช่ค่ะใช่
<chuckles>
<chuckles>